ก็นะครับ อันนี้ส่งงานของ Project Borntodev นะครับ คอร์สตัว Python นะครับ Complete Python 3 Programming นะฮะ ของ Nattawat Ruensumrit นะครับ คนนี้นะครับ ก็โปรแกรมที่ผมทำจะเกี่ยวกับการที่เอา currency หรือว่าตัวหน่วยเงิน unit ต่างๆ ต่างประเทศมาใช้ครับ โดยโปรแกรมผมจะมีระบบเพิ่มเติมมาก็คือระบบ Register กับ Login โดยการที่ทุกคนสามารถกรอกข้อมูล Register กับ Login เข้าไปได้เลยครับ อย่างอันนี้ก็คือผมจะยกตัวอย่างว่า สมมติว่าผมทำการ Login โดยที่ผมไม่ได้สร้าง Account มาก่อน สมมุติว่าผมพิมพ์ไปมั่วๆ แล้วก็พิมพ์รหัสผ่านอะไรไปก็ได้ พอผม Login ปุ๊บ ระบบก็จะแจ้งเตือนว่าเราไม่มี Account อยู่จริงใน Database ให้เราไปทำการ Registration นะครับ เพราะงั้นอันนี้คือระบบที่ผมสร้างขึ้นนะครับ โดยที่ผมจะทำการเชื่อมเข้ากับตัว Firebase เดี๋ยวจะอธิบายภายหลังนะครับ มาเริ่มกันที่ตัวการสร้าง Register ก่อนนะครับ การสร้างบัญชี Account ก็สามารถสร้างได้ปกติเลยก็คือ ผมสามารถพิมพ์ชื่อผมไปได้ว่า ณัฐวัฒน์อย่างนี้ แล้วก็ผมสามารถพิมพ์ไปเลยว่า Account อะไรก็ได้ตามที่ผมต้องการใส่ แล้วผมก็พิมพ์อีเมลอะไรก็ได้ แล้วก็ confirm อีเมลอีกรอบหนึ่งเหมือนกันครับ กรณีนี้ผมก็ทำการใส่ password เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ผมสามารถกด run ได้เลย ก็จะทำการสร้าง Account แล้วก็เข้ามาสู่หน้าหลักของตัวนี้นะครับ ของการ convert ซึ่ง <coughs> ก็สามารถใส่ตัว price เป็นราคาไปได้เลยครับ สมมุติว่าอยากใส่ไปสัก100,000แล้วก็ผมสามารถพิมพ์เป็น USD ก็ได้ อย่างนี้ก็ได้ แล้วก็แปลงเป็น THB อย่างนี้ก็ได้ ก็จะได้ผลออกมา โดยที่ผมสามารถใช้ฟังก์ชันเสริมได้ก็คือ ถ้าเกิด user ไม่รู้ว่าจะพิมพ์หน่วยเงินอะไร หรือว่าไม่รู้จะพิมพ์อะไรลงไปในตัว current 1 หรือ current 2 สามารถที่จะกดตัวตรง combo box เพื่อให้มันแสดง option มาว่าสามารถที่จะเลือกหน่วยเงินไหนได้บ้าง อย่างกรณีนี้ผมเลือกเป็น CDH แล้วก็แปลงเป็น THB มันก็จะแปลงเป็นหน่วยเงินบาท แต่ถ้าผมกลับเป็นตัว USD แล้วผมก็ให้มันแปลงเป็น MTL มันก็จะขึ้นว่าไอ้ตัวเนี้ยมันไม่ได้อยู่ในระยะเวลาที่กำหนดฮะ อย่างกรณีนี้คือมันไม่มีหน่วยเงิน ผมก็จะทำการใช้ตัวอื่นแทน เช่นตัว JYP แล้วกันครับ JPY ปุ๊บ อันนี้ก็คือแปลงจาก USD เป็น Japan นะครับ ก็จะแปลงจาก 10,000 USD เป็น JPY แทนนะครับ อย่างอันนี้ ถ้าผมใส่เป็น 50 มันก็จะแปลงเป็น 8,000 JPY นะครับ ประมาณนี้ หรือจะสามารถตั้งเป็นตัวอื่นก็ได้เหมือนกันครับ ก็จะเป็น USD แปลงเป็น SEK ก็ได้ หรือจะแปลงจากยูโรเป็น USD ก็ได้เหมือนกันครับผม ก็จะเป็น 53 USD นะครับ แล้วถ้าเกิดว่าผมมาล็อกอินอีกรอบนึงล่ะ แล้วผมใส่ Account เดิมไปเลยว่าผมใส่ณัฐวัฒน์แล้วก็ password เหมือนที่ทุกคนกรอกนะครับ ผมกรณีนี้ผมก็กรอกเป็น password ตัวเดียวกับตัวที่กรอกใน Register ก็สามารถเข้าไปใช้งานได้ปกติ แต่ถ้าผมกรอก password ผิด ถ้าผมใส่เป็นณัฐวัฒน์แต่ว่าผมกรอก password ผิดเป็นอย่างอื่น มันก็จะขึ้น error มาว่าผมไม่มีรหัสผ่านนี้นะครับ <coughs> มาดูตรงส่วนของการใช้งาน การใช้งานก็จะเชื่อมกับ Database อย่างที่ผมพูดเอาไว้ครับ โดยการที่ ใครที่ต้องการที่จะใช้โค้ดผมสามารถดูตรง2จุดนี้หลักๆ ที่ต้องโฟกัสครับ ก็คือ 1 เรื่องของตัว JSON ไฟล์ แล้วก็ส่วนที่ 2 เป็นเรื่องของตัว Database URL ที่ทุกคนจะต้องเอามาใส่ของตัวเอง ซึ่งแต่ละคนซึ่งของแต่ละคนของทุกๆคนก็จะไม่เหมือนกัน อย่างของผมก็จะเป็นแบบนี้ของทุกคนก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งซึ่งวิธีการสร้างก็คือเราแค่กด add project หลังจากนั้นเราก็กดสร้างโปรเจกต์อะไรก็ได้ test อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็เราก็กด continue กดปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วเราก็กด select server วิธีการใช้งานก็คือเราทำการสร้าง Firebase ขึ้นมาครับ จากเว็บไซต์ Firebase แล้วเราก็ทำการสร้าง Database แบบ real time เพื่อที่เราจะดึงตัว JSON ไฟล์มาใช้กับตรงนี้ครับ แล้วก็เพื่อที่เราจะดึงตัว Database URL มาใช้กับตรงนี้ด้วยเช่นกันครับ โดยมันจะปรากฏขึ้นหลังจากที่เราทำการสร้างตัว Firebase เสร็จแล้วเป็นที่เรียบร้อย กรณีคือสร้างเสร็จแล้วเราก็ทำการกดเข้าไปเลย วิธีการใช้งานก็คือเราทำการกดตัว database ที่เขียนว่า real time นะครับ ก็คือตัวนี้ real time database เราทำการสร้างครับ แล้วก็รอสักครู่หนึ่ง หลังจากนั้นเราก็กด create database ปกติแล้วครับผม โดยการใช้เจ้าตัว Firebase ตัวนี้ แล้วก็เลือกเซิร์ฟเวอร์ต่างๆ ให้เสร็จสรรพ enable ทุกอย่าง โดยหลังจากที่ผมทำการ ถ่ายคลิปให้แอดมินดูเสร็จเดี๋ยวผมจะทำการลบตัว JSON ไฟล์ครับ แล้วก็ตัว database URL เป็นที่เรียบร้อย อันนี้ก็กำลังโหลดสักครู่นะครับ สมมุติว่าถ้าเกิดว่า โหลดโค้ดมาจากตัว source code GitHub แล้วก็ทำการ import สร้างไฟล์ source code มาก่อนครับ ก็คือ import สมมติผมตั้งชื่อไฟล์ว่า import หลังจากนั้นผมก็ทำการ copy วางโค้ดลงในนี้ และส่วนที่ทุกคนจะไม่เหมือนกันก็คือตรงนี้ ซึ่งพอถึงเวลาที่ผมเอาลงใน GitHub ผมจะเขียนว่าให้อัปโหลดตัว JSON ไฟล์ อันนี้เป็นตัว URL ที่ต้องมาอัปโหลด ทีเนี้ยแล้วก็ทำการ ดึงมาจากตัวนี้ได้เลยครับผม อย่างกรณีนี้ผมขอใช้เป็นตัวที่ผมมีอยู่แล้วแล้วกันครับผม ก็คือตัว เพราะว่ามันสร้างไม่ได้ ผมจะใช้เป็นตัวที่ผมมีอยู่แล้วแล้วกัน ก็คือของเจ้าตัวHello Firebase แล้วกันครับ ถามว่ามันเชื่อมกันยังไงก็คือ ผมจะทำการลบตัว user นี้ก่อน แล้วก็ทำการ copy URL มาจากตรงนี้ ที่ทุกคนก็จะมีเหมือนกันครับ แต่ว่าเดี๋ยวหลังจากส่งงานเสร็จเดี๋ยวผมจะทำการลบเจ้าตัว Firebase ตัวนี้ ก็ทำการอัพ ตรงนี้นะครับ ไปใส่ตรง database URL ตรงนี้แทน copy วาง แล้วก็ทำการทีนี้เราก็ต้องไปดาวน์โหลดเจ้าตัว JSON ไฟล์ซึ่ง ทุกคนก็ต้องกดไปตรงตัวฟันเฟือง แล้วก็กดไปตรง System นะครับ ซึ่งก็ต้องกดไปในตัวฟันเฟือง นะครับผมหรือก็คือตัว System ซึ่งในที่นี้ผมขอให้ไปดูกันเอาเองนะครับเจ้าตัว JSON ไฟล์ทีนี้พอเราอัปโหลดเสร็จมาปุ๊บ พออัปโหลดเสร็จมาปุ๊บ แล้วเราก็ทำการก๊อปมาวางเรียบร้อยแล้ว ก็ให้เราทำการ อย่างตัวนี้ผมจะทำการสาธิตด้วยการใช้ตัวโค้ดเดิมนะครับ แล้วก็ ทำการลบเจ้าตัว database test แล้วกันครับ ก็เข้าไปตรง database real time นะครับ หลังจากนั้นจะเห็นได้ว่า ตัว login กับ register ต่างๆ เนี่ย ก็คือจะมาโผล่ในนี้หมดเลย เดี๋ยวผมจะทำการ ให้ทุกคนดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็คือสมมติว่าผมเนี่ยทำการ register โดยการใช้ชื่อว่า ttt ttt แล้วก็ ttt อย่างนี้ พอผมกด create account ปุ๊บ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ มันก็จะมาทำการสร้างตัวอีเมล password แล้วก็ username ตรง Firebase ที่เราได้เชื่อมเอาไว้เรียบร้อย ซึ่ง ถ้าเกิดว่าเราทำการจะล็อกอินหรือว่ามีคนอื่นเนี่ยจะมาล็อกอินโดยที่เราไม่ได้ลงชื่อเอาไว้ มันก็จะขึ้น error มา แบบอย่างนี้ครับ แต่ถ้าเกิดเราใส่ account เมื่อกี้ มันก็จะเข้าไปได้เลยครับผม อย่างนี้ก็จะคือว่า found in database นี่ก็คือวิธีการเชื่อม Firebase ครับ มันจะทำการสร้างโฟลเดอร์เองเลยครับ โดยที่ทุกคนไม่ต้องกดอะไรเลย ถ้าผมลบตรงนี้ให้ดูก็คือ มันจะทำการโหลดเจ้าตัว Firebase มาเองเลยเป็นแบบ ผมกดสร้าง account ใหม่อย่างนี้ มันก็จะสร้างตัวโฟลเดอร์มาเองนะครับ ในหน้า Firebase แบบนี้ครับ ทั้งตัวของโฟลเดอร์ตัว login แล้วก็ register จะเหมือนกัน เพราะว่าเวลาเมื่อเช็คตัว login มันจะมาเช็คตรง register ด้วย มันจะมาเช็คด้วยว่าในโฟลเดอร์ login เนี่ยมี password หรือว่า username ที่มันตรงกับที่เคย login เอาไว้ไหม ถ้ามันไม่ตรงเนี่ยก็คือให้ทำการ ignore ก็คือให้ user ไป register ใหม่ <coughs> มาดูที่ตัวโค้ดครับ ก็คืออันนี้ผมทำการ import library ทั้งหมด ที่ผมต้องใช้รวมถึง API ซึ่ง API ที่ผมใช้ก็คือจะมีตัว current converter แล้วก็มีตัว GUI ที่ผมใช้เป็น tkinter ครับ เป็น message box ในการแจ้งเตือน error รวมถึงตัว Firebase ที่ผมใช้ในการเชื่อมฐานข้อมูล แล้วก็อันนี้เป็นตัว color ที่ผมทำการระบุเอาไว้ว่าเป็น color ที่ธีมที่ผมจะใช้บ่อยใน GUI color tone อันนี้ ก็จะเป็น deep blue ต่างๆ อันนี้ก็เป็น label แล้วก็ entry ที่ผมใช้เป็น scale ที่ผมใช้เป็นหลัก ผมก็จะทำการ fix มันเอาไว้ อันนี้ก็เปิดใช้งาน tkinter อันนี้ก็คือทำการใช้ API converter อันนี้ก็เป็นการเชื่อม Database นะครับโดยการที่ผมใช้ในการเชื่อม Database ก็คือใช้เป็น CRD ตามที่ผมเคยเรียนมาแล้วก็ Credential Certificate หลังจากนั้นผมก็ทำการสร้างฟังก์ชันที่ชื่อว่า Database Register โดยการให้มันทำการสร้าง user แล้วก็ folder register แล้วก็ทำให้มันทำการ push ขึ้นไป push ตัว user data register เข้าไป รวมถึงให้ push ตัว database reference ตัว user login เนี่ยเข้าไปในตัวของ ref login push keep login ด้วยครับ ในตรงนี้ เพื่อให้มันไปโผล่ตรงใน keep login ในพารามิเตอร์ 2 ตัวนี้รวมถึง database login ตัวนี้ก็คือจะเป็นตัวที่เช็คครับว่าถ้าเกิดว่า user เนี่ย data ของ user มันมีอยู่จริงเนี่ย ให้มันอัปเดตค่าจาก false เป็น true แต่ถ้าเกิดว่า data ของ user ไม่มีอยู่จริงเนี่ย ให้มันขึ้นว่า if not found ก็คือ if not false หรือก็คือ if true เนี่ย ให้มันขึ้น message error warning account เหมือนที่ผมสาธิตไปว่าถ้าเกิดว่ากรอกตัวข้อมูลผิดเนี่ย มันจะขึ้นตัว message box ขึ้นมา แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวฟังก์ชันหลักเลยครับ ที่ใช้ในการ convert ก็คือ convert screen converter screen โดยที่ผมเนี่ยทำการแก้เมนู name เนี่ยเป็น convert to current to เพื่อเปลี่ยนจากหน้าเมนูเนี่ย เพื่อเปลี่ยนจากหน้าโปรแกรมเป็น convert to current 1 ไป 2 แล้วก็ amount label อันนี้ก็ผมทำการจัดให้มัน arrangement ให้มันดูอ่านง่ายขึ้นกว่าเดิม แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวที่ผมกำหนดต่างๆ อันนี้เป็นตัวที่ผมใช้ในการสร้าง combo box สร้าง list ของมันขึ้นมา เป็นสกุลเงินต่างๆ ตั้งแต่สกุลเงินบาท ยูโร USD Japan มีหมดครับทุกอย่าง นี่ก็เป็นตัวการสร้าง combo box อันนี้ก็เป็นการจัดสเกลปกติ จัด row จัดคอลัมน์ อันนี้ก็เป็นตั้งค่า row อันนี้เป็นการวางปุ่ม วาง label current 1 current 2 ตามปกติครับ อันนี้ก็เป็นตัวการตั้งค่า button ก็คือเมื่อใช้ button เนี่ยก็จะทำการ ก็จะทำการเกิด event ที่ชื่อว่า process converter ส่งผลให้ฟังก์ชัน process converter เนี่ยมันทำงาน ถ้าเกิดมันขึ้น error เนี่ยมันขึ้น except ขึ้นมา มันก็จะขึ้นว่า value error เนี่ยมันจะขึ้น message box ขึ้นมาตรงหน้าโปรแกรม แต่ถ้าเกิดไม่ error ก็คือจะทำการแปลงออกมา แล้วก็ออกมาเป็นผลลัพธ์แบบที่ทุกคนได้เห็นนะครับ ก็ตรงนี้ก็คือปกติเหมือนกันเลยครับ เป็นการเช็ค try กับ exception ต่อมาก็จะเป็นส่วนของเจ้าตัวฟังก์ชันที่ชื่อว่า after click login นะครับ โดยฟังก์ชันนี้จะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อ user ได้ทำการกดปุ่ม login เป็นที่เรียบร้อยเนี่ย ก็คือให้ทำลายปุ่ม login ทิ้ง แล้วก็ปุ่ม register ทิ้ง เพื่อให้เด้งไปหน้า UI ใหม่ เพื่อให้เด้งไปหน้าตัว login นะครับ ตัว username กับ password ก็จะขึ้นมาแทนเป็น user data กับ password ก็ขึ้นมาปกติ แล้วก็ให้เราพิมพ์เข้าไปใน entry แล้วก็กด confirm button เมื่อเรายืนยันแล้วว่าเจ้าตัว username กับ password เนี้ยมันถูกต้องตามที่เราได้ register เอาไว้ หลังจากนั้นก็ให้มันส่งไปที่ตัวฟังก์ชันตัวนี้เพื่อให้เอาข้อมูล username กับ password ไปเก็บครับผม เจ้าตัวภายในตัวของ data login user login data เนี่ยครับผม เพื่อให้มันไปส่งในนี้ แล้วก็ไป compare ว่า if data login user login data เนี่ย ถ้ามันเท่ากับ true เนี่ย ให้ทำการเล่นฟังก์ชันนี้ แต่ถ้าเกิดว่ามัน false เนี่ย ก็คือไม่เกิดอะไรขึ้น ก็คือหน้าของมันก็จะอยู่ที่หน้า interface เดิมๆ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง แต่ถ้าเกิดว่ามันถูกต้องอ่ะ ก็ให้มันเด้งไปหน้า converter เลย อย่างกรณีเนี้ยคือฟังก์ชันที่สร้างเนี่ยมันอยู่ข้างบนใช่ไหมครับ มันทำการ return ค่า false ก็คือค่า false เนี่ย ถ้าเกิดว่ามันไม่ถูกต้องเนี่ย มันก็จะเป็น false มันก็จะ return false มา แต่ถ้าเกิดว่ามัน return ออกมาแล้วค่ามันเป็น true เนี่ย มันก็จะเอาไป compare กับฟังก์ชันเมื่อกี้เนี้ยครับ ที่มัน compare ว่าถ้าเกิด true เนี่ย ให้ทำการเกิด event นี้ขึ้นโดยการสร้างฟังก์ชันนี้ แล้วผมก็เรียกใช้ฟังก์ชัน หลังจากนั้นก็ทำการกดปุ่ม confirm button เพื่อให้มัน store data เนี่ยเข้าไปใน login เพื่อให้มันบันทึก username กับ password เข้าไปในนี้ครับผม ต่อมาก็เป็นตัวของ after click register ในหน้านี้ <coughs> ผมทำการใส่เจ้าตัว icon symbol ของตัวโปรแกรมไปด้วยครับ แต่อันนี้ครับ อันนี้คือตัวฟังก์ชันครับ เมื่อกี้เป็นตัวหน้า main อันนี้เป็นตัวฟังก์ชัน ก็มาดูที่ฟังก์ชันกันเลยครับ อันนี้เป็น login ก็คือเมื่อ user เนี่ยคลิกตรง register ไปแล้วเนี่ยทำการให้ login button เนี่ยมันถูกทำลาย แล้วก็ register button เนี่ยถูกทำลาย หลังจากนั้นก็ทำการให้เมนู name เนี่ยมันแก้ไขเป็นความยาวเท่ากับ 30 แทน เพื่อให้มันมีความยาวมากขึ้น ให้มัน balance กับตัว GUI อันนี้เป็น user label ครับ ก็คือสามารถกำหนดได้ว่า username อะไรพวกเนี้ย username password ปุ่ม username password แล้วก็ตัวอีเมล แล้วก็ตัว confirm email ครับผม หลักๆ ก็จะมีประมาณนี้ครับอันนี้ก็คือฟอนต์ที่เราใช้ อันนี้ก็คือผมทำการยึดให้มันอยู่ฝั่งตัว e ครับผม ensure ให้มันอยู่ตรง e หลังจากนั้นก็ฟังก์ชันนี้เป็นฟังก์ชันการเก็บไว้ใน database ครับ ของเจ้าตัว register เมื่อ gmail data get เนี่ยเท่ากับ confirm gmail data ก็คือ condition นี้จะไม่เกิดขึ้นถ้าเกิดว่าตัว Gmail ที่ใส่ไปตอนแรกกับ Gmail ที่ใส่ตอน confirm อ่ะมันถ้ามันเหมือนกันเนี่ย ให้มันทำการบันทึกข้อมูลเข้าไปลง database ได้เลย แล้วก็ลงบันทึกลงเข้าไปใน login ด้วย เพื่อให้รู้ว่า user เนี่ยทำการล็อกอินผ่านเข้ามาใน register แล้ว แล้วให้มันไปปรากฏใน login เพื่อให้ user ที่จะเข้าไปใน login เนี่ยสามารถที่จะ login ระบบได้ แต่ user ที่ไม่ได้ทำการ register เนี่ยก็จะไม่มี account แล้วก็ไม่สามารถที่จะ login ระบบได้ครับผม อย่างในกรณีนี้ก็คือผมทำการใช้ if นะครับผม if data get เนี่ยมันเท่ากันเนี่ยก็คือให้ทำการบันทึก database ได้เลยครับ ทั้ง register แล้วก็ login ในที่นี้ก็คือเป็นการ delete ค่าให้มันเหลือศูนย์ครับตลอด เวลาที่ใส่ค่าเข้าไปแล้วเนี่ย เมื่อผมทำการใช้ฟังก์ชันนี้แล้วก็คือให้มัน reset ค่าที่อยู่ในตัว entry ให้หมด มันก็จะเป็นช่องว่างเปล่า สมมติผมใส่เป็นชื่อผมณัฐวัฒน์มันก็จะทำการ delete ออกก่อนครับ เพื่อให้เราสามารถ entry ค่าใหม่มาได้ กรณีที่เราใส่หลังจากทำงานตัว if condition นี้เสร็จแล้วนะครับ ต่อมาเนี่ยตัว else if เนี่ย gmail data get เนี่ย ก็จะทำงานเมื่อ gmail data get เนี่ย ถ้ามันไม่เท่ากับ confirm gmail data เนี่ย ก็คือถ้า gmail ไม่เท่ากับ confirm gmail เนี่ย ให้มันทำการโชว์ message box ขึ้นมาว่า your email are not corresponding แล้วก็ please recheck your email again which are related ตามนี้ครับผม ซึ่งตัวฟังก์ชันนี้ที่เป็น destroy กับตัว user delete password delete เนี่ย จะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อ user เนี่ย ใส่ข้อมูลไปถูกต้องแล้ว Gmail มันเท่ากับ confirm Gmail จะทำการ reset ค่าที่อยู่ในตัว entry ออกให้หมดครับผม เพื่อเป็นการล้างให้ค่ามันโล่งขึ้น แล้วก็เพื่อเป็นการล้างให้ value ที่อยู่ในตัว entry มันหายให้หมด เพื่อให้ user สามารถเข้าไป interact กับตัว GUI ในหน้าถัดไปได้ ต่อมาครับโค้ดที่ชื่อว่า create account button เนี่ย ก็คือ <coughs> เป็นการกำหนด button ที่ชื่อว่า create button create account ครับผม ในหน้า register ไม่มีอะไรนะครับ อันนี้ก็เป็นการจัดตำแหน่ง arrangement ตามปกติครับผม แล้วก็ตัว create account button bind ก็คือเมื่อเกิดเหตุการณ์ที่ว่ากดคลิกเมาส์ที่คลิกเมาส์ด้านซ้ายเนี่ย ให้มันทำการ store user data อันนี้ก็คือ main window ครับผม ก็คือใส่เป็นไอคอน symbol ของโปรแกรมครับผมไม่มีอะไรนี้คือตั้งค่า title เป็น current converter กำหนดค่าเป็น slightly white ก็คือเป็น background ที่ผมต้องการและ label ปกติ อันนี้ก็จะเป็นปุ่มครับ ปุ่ม register ต่างๆ ปุ่ม register ปุ่ม login เมื่อคลิกปุ่ม register ให้ทำการ run function after click register เมื่อกดปุ่ม login ให้ทำการขึ้นฟังก์ชัน after click login ตามนี้ครับผม ขอบคุณที่รับชมครับผม